ก็ผมก็ทราบตามข่าวนะครับเดี๋ยวถ้าได้รับมอบหมาย หรือได้ทางจเรได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับก็คงจะต้องมีการตรวจสอบอย่างจริงจัง นะครับอันนี้ยืนยันได้นะครับแล้วผมก็นำเรียน พี่น้องประชาชนนะครับว่าในกระบวนการตรวจสอบของตำรวจเราเนี่ยนอกเหนือจากการตรวจสอบ ในระบบของจเรตำรวจแล้วนะครับ เราก็ยังมี คณะกรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับหรือที่เราเรียกว่ากรตร.ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานอิสระตามกฎหมายตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบของเราเนี่ยท่านไว้วางใจได้นะครับโดยเฉพาะกรตร.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่ไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับของผู้ถูกตรวจสอบก็คือไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของท่านผบ.ตร.แต่อย่างใดครับ
ตอนนี้เรามีข้อมูลไหมครับตามที่ทางคุณอัจฉริยะเผยมาเบื้องต้นนะครับ
ก็เดี๋ยวขอให้ได้รับเรื่องก่อนนะครับ
เห็นเมื่อวานได้มีการเรียกมาชี้แจงในข้อเท็จจริงเลยค่ะในส่วนของตำรวจภูธรภาค 4
ส่วนนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับ
ท่านผบ.เมื่อคืนเขาได้สั่งการให้ทางจเรตรวจสอบทั้งภาค 8 แล้วก็ภาค 4
ตอนนี้ยังครับยัง
ส่วนของผู้บัญชาการภาค 8นี่อยู่ที่จเรนะมีการลงที่จเร
ครับก็เดี๋ยวรอที่ทาง
คุณอัจฉริยะ
หนึ่งบอกนะว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะจะมาที่เรื่องรองเดี๋ยวก็คงต้องขอดูตรงนั้นด้วยนะครับ
ถ้ากับว่าทางภาค 8กับภาค 4
ในส่วนอื่นไปแล้วนะครับ
ประเด็นที่มีกับท่าน บิ๊กโจ๊กตอนนี้ได้มีการฟ้องหรือดำเนินคดีกับทางบก.
เรื่องอะไรครับ
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่ออกมาแฉแล้วก็มีการกล่าวหาในส่วน
ในส่วนไหนครับ
ทางองค์กร
ส่วนรวมหรือส่วนตัว
ส่วนตัวท่านด้วย
เอาส่วนตัวผมเรียนไปแล้วนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องของการสงวนสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครก็ตามที่ได้รับความเสียหายก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลก็ว่าไป ในส่วนขององค์กรนะครับก็เป็นเรื่องที่ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องพิจารณานะครับ